ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูวิธีการ ล้างบ่อกบหน้าฝนนะครับ ว่าเรามีวิธีการล้างยังไงนะครับ ให้ กบไม่เป็นโรคนะครับ กบไม่เป็นโรค แล้วก็ไม่ติดเชื้อแบคทีเรียแล้วให้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มล้างบ่อนะครับจริงๆการล้างบ่อเนี่ยถ้าเป็นไปได้ให้เราล้างทุกวันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ เชื้อ โรคที่มากับฝนเนี่ย เยอะมากนะครับโดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียนะครับซึ่งเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็จะทำให้ กบเรานะครับ เป็นโรค ขาแดงนะครับ ตาขาวขุ่นมั่งนะครับซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ ถ้าป้องกันไม่ดีเนี่ย นะครับโรคนี้ก็จะระบาดนะครับอาจจะทำให้ติดโรคทั้งบ่อหรือว่า ตายยกบ่อก็ได้นะครับนั่นก็เกิดความสูญเสียนะครับถ้าเรา ดูแลไม่ดีนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีวิธีการยังไงนะครับอันดับแรกเราก็ล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดอันนี้ผมล้างแล้วเนาะล้างแล้วก็ขัดพื้นนะครับโดยใช้ เนี่ยบางครั้งนะครับถ้าใครมีท่อระบายน้ำนะครับก็ปล่อยออกแต่ถ้าปล่อยออกมันก็จะมีตะไคร่น้ำนะครับซึ่งเป็น มูลของกบเนาะมูลของกบ ตรงนี้นะครับเราต้องขัดนะครับของผมเนี่ยใช้ ไม้กวาดก็ได้หรือว่า ไม้ถูก็ได้ถูขัดขัดนะครับ ไม่ให้มันมีตะไคร่น้ำนะครับ ครับพอเสร็จแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดพอล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำนะครับหลังจากปล่อยน้ำเสร็จเราก็จะ มีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง เราก็จะใช้เกลือแกงนะครับท่านผู้ชมนี่ เกลือแกง เป็นการป้องกันเชื้อแบคทีเรียนะครับ ในบ่อกบได้ดีเลยเป็นการฆ่าเชื้อแล้วก็เป็นการเพิ่มแร่ธาตุ นะครับ ให้กับกบนะครับ ได้แข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ไปเดี๋ยวเอาไปให้กบกัน ก็ โรยให้ทั่วบ่อเลยนะนี่นี่โรยโรยให้ทั่วบ่อเลยนะดึงกำมือพออันนี้ขนาด อ ของคุณสามเมตรนะครับนี่ โรยเข้าไปนะครับ เนี่ยกบน้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเกลือแร่นะครับ แบบบ้านๆเนาะแล้วกบเขาก็จะเข้ามากิน พอหลังจากเราหว่านไปแล้วนะครับหลังเราไปลำดับต่อไปเราค่อยเริ่มให้อาหารนะครับ นะครับ เราอย่า เราต้องล้างทำความสะอาดก่อนเนาะ ล้างให้เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็ค่อยเริ่มให้อาหารลูกกบนะครับ แต่ถ้าเราให้อาหาร กบก่อนนะครับ แล้วมาล้างบ่อทีหลังเนี่ยจะทำให้ กบท้องอืดนะครับ หรือว่าบางทีเขากระโดดมากๆครับทำให้จุก นะครับ แล้วก็ก็จะไม่กินอาหาร แล้วก็ทำให้กบป่วย นะครับ เกิดอาการท้องอืดหรือว่าบางทีก็ อาจจะถึงขั้นตายเลยก็ได้นะครับ นะครับ อ่ามันถึงเป็นเรื่องสำคัญเนาะเราต้องเข้าใจ นะครับอ่าพฤติกรรมของกบว่าการกินการอยู่เขาเป็นยังไงนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ ค่อยให้อาหารกบนะครับ ตามอายุและขนาดของกบนะครับ อ่าเราก็ ให้อาหารไปเลยนะครับ การให้อาหารก็โรยให้ทั่วบ่อนะครับ โรยให้ทั่วบ่อเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นแบบลอยน้ำเนาะคือน้ำสะอาดแล้วก็มีเป็นน้ำเกลือแร่แล้วเนี่ย นะครับ พอกบได้กินอาหารเข้าไปเนี่ยก็จะได้สารอาหารครบถ้วนนะครับ ครับ ดูแล้วก็ไม่ยากใช่ไหมครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ง่ายๆนะครับ แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับ เพราะว่าอันนี้เรานำกบมาเลี้ยงนะครับ โดยธรรมชาติของเขาเขาก็จะมีวิธีการของเขาเนาะกบ ถ้าเลี้ยงในบ่อดินเขาจะกินแร่ธาตุนะครับ ในดิน ซึ่งดินก็จะมีแร่ธาตุแล้วมีจุลินทรีย์ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับ ท่านใดมีประสบการณ์นะครับ ในการดูแลป้องกัน ควบคุมโรคนะครับ ในกบใน ช่วง หน้าฝนนะครับ ก็แนะนำเข้ามาเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเข้ามานะครับ ที่มี วิธีการที่แตกต่างกันไปประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ หากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะ ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ